สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องครับเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชมนะครับเปิดราคาควายอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่าเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม
จ้า
นะครับน้องบีมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้มีอันใดนะครับมาแบ่งปันพี่น้องเฮาครับ
มือนี่มีของงามนะจ้ามีสองรายการจ้ามือนี่
นะครับมีอยู่สองตัวนะครับสองรายการนะครับพี่น้องครับผม
จ้า จ้า
นะครับฝากสถานที่ตั้งพี่น้องเขานะครับ
จ้าสถานที่ตั้งเฮาก็อยู่บ้านกระนวนจ้าตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดสองจ้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้า
ครับผมนะครับชุดที่แล้วกับไอ้สายเฮาทางอุดรนะครับกับพี่พอมาปิดหน้าคอกให้เนาะครับผม
จ้า
นะครับก็ขอบบุญขอบคุณได้หลายนะครับขอให้คำคุ้นโศกหมานเนาะครับผมนะครับผู้มาปิดกับหลายคนอยู่ครับพี่น้องครับผมทั้งบึงกาฬกับมาเนาะครับผมนะครับอ่าสีเอ้ยซื้อไอ้น้ำบ่ถึงกะขอโทษได้หลายครับพี่น้องครับผมเพราะว่าชุดที่แล้วบ่ได้ลงกับหลายตัวนะครับที่ปิดไปนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาแบ่งปันเอาตัวไม้นะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับผมนะครับไว้งามสายพัฒนาเฮาครับพี่น้องครับผมมาเบิ้งนะครับกับตัวที่แรกแม่ที่แรกตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับผมแม่นี่นะครับผมรายละเอียดเป็นไงครับตัวนี้
จ้า แม่นจ้า จ้า แม่นี่เป็นสาวท้องแรกจ้ะแม่นี่
สาวท้องแรก
แม่นจ้ะ
นะครับผมเพิ่นท้องก็พอได้ครับ
เพิ่นท้องกับสร้างอุดรนะจ้ะใบหลอดครบจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ลืมเอาเอกสารมา
สร้างอุดร นะครับเอกสารมีนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับมื้อนี้มันอาจจะคำก่อนครับบ่ได้ถือมานำอยู่ในบ้านนะครับนะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับแม่นี่มันสูงไรปานใดครับ
จ้ะ แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบนะครับถือว่าเป็นควายสูงแล้วก็โค้งสร้างมาดีครับนะครับผิวพรรณดีนะครับหน้าตาถือว่าค้นเขานี่สุดยอดเลยครับแม่นี่นะครับผมเป็นสาวท้องแรกเนาะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะสาวท้องแรกจ้ะ
นะครับ นะครับตัวนี้ซื้อหนึ่งได้สองนะครับสูงสูงง่ายๆสี่นะครับเปิดราคาเวลาเป็นไงครับ
ตัวนี้เปิดไปที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะจ๊ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทได้ครับพี่น้องครับผมนะครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะครับราคานี้ก็คือเก่าเนาะครับผม
แม่นจ้ะ ราคานี่ก็คือเก่าจ้ะต่อรองได้ที่สำคัญกับรวมจัดส่งให้ฟรีจ้ะบ่มีบวกเพิ่ม
ครับพี่น้องครับผมนะครับเบิ้งครับเพิ่นเป็นควายเขาดอนะครับเขาอาจสิยาวกว่าอายุนะครับพี่น้องควายเขาดอคือควายเขายาวนะครับผมนะครับที่สำคัญควายตัวนี้เพิ่นก็รออายุครับพี่น้องเพิ่นยังผสมนะครับถือว่ายังเป็นสาวเต็มวัยพอดีนะครับบ่ถือว่าเป็นสาวแก่เนาะครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่นได้ครับพี่น้องนะครับหน้าตาสวยเลยครับผมหัวกระบาลเปิดกว้างนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเบ้าตางามนะครับอ่องคอนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับเออมะพร้าวครับนะครับเออมะพร้าวดีนะครับคอแข้งคอขายาวดีครับตัวนี้นะครับกีบเล็บกีบเท้าดีครับพี่น้องครับผมถือว่าเล็บใหญ่ดีนะครับลำตัวลำคิงกับโค้งสร้างกว้างเนาะครับแม่นี่
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับได้กว้างได้สูงนะครับแม่นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับท้ายก็ดีครับพี่น้องครับผมนะครับท้ายดีหางสวยครับนะครับกับส่วนสูงอยู่ที่
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบนะครับราคาก็เปิดไว้แพงครับพี่น้องเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้น
จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้องราคานี้รวมส่งนะครับของแถมก็มีให้นะครับเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งกับตัวต่อไปครับ
ต่อรองกันได้อีกจ้ะจ้ะ จ้ะ
ครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งกันต่อนะครับกับแม่ที่สองตัวนี้
จ้า
ถือว่าได้สูงได้ยาวเลยครับพี่น้องแม่นี่ครับผมนะครับรายละเอียดเป็นไงครับตัวนี้ครับ
จ้า ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเด้อจ้า
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูก
แม่นจ้า
นะครับสถานะเพื่อนนี่ครับ
สถานะตอนนี้คือรอผสมจ้ะ
แม่แยกลูกพร้อมผสมนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเพิ่นสูงไรปานใดแม่นี่ครับ
เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบหกบวกลบนะครับแต่ว่าเป็นควาย นางหนานะครับ
จ้ะ
นางหนาได้หนาได้ยาวครับพี่น้องแม่นี่ครับสีดอกเล้างามครับผมนะครับเบิ้งท้ายหางก็ดีครับพี่น้องครับผมเบิ้งเอานะครับแม่นี่ถือว่าพี่น้องผู้ใดนะครับมีพอพันธุ์อยู่ในใจแล้วครับเอารุ่นนี้ไปก็คือรอจับสัตว์นะครับแล้วก็ผสมได้เลยนะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
เพราะว่าเฮาก็ตรวจทำการตรวจให้แล้วเรียบร้อยนะครับตรวจภายในตรวจมดลูกให้แล้วครับพี่น้องก็คือควายปกตินะครับรับประกันตามนี้
จ้ะ ปกติดีจ้ะบ่มีปัญหาจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมนะครับเอาไปผสมเอากับมือครับพี่น้องจังสิถือใจนะครับมักพอใดก็ใส่เอาเลยครับผม
แม่น จ้ะ
นะครับแม่แย่งสิครับผมนะครับเปิดไว้หลายเป็นไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ห้าหมื่นสองพันบาทเท่านั้นเด้อจ้ะ
ห้าหมื่นสองพันบาทเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับห้าหมื่นสองพันบาทนะครับราคาเปิดไว้นะครับพูดคุยต่อรองราคากันได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะพูดคุยตราคาต่อรองกันได้
นะครับ ครับเบื้องหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับผมถือว่าหน้าตาสวยนะครับ
จ้ะ
วงเขางามตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคอเออบักพร้าวใหญ่ครับพี่น้องกีบเล็บกีบเท้าคอแข้งคอขาดีนะครับจุงย่างให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับแม่นี่ครับเบิ้งเอาครับพี่น้อง
ไป ยัง
งามๆสิครับได้ยาวได้สูงเลยครับพี่น้องครับผมถือว่าเหมาะสำหรับเฮาเอาไปพัฒนาต่อยอดกันต่อครับพี่น้องครับผมราคาก็บ่แพงหรอกครับพี่น้องก็สามารถต่อรองได้นะครับ
จ้ะ
ต่อรองกันได้ครับพี่น้องครับผมคันมักน้ำกันก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรรายละเอียดก็อยู่ในคลิปเนาะครับผมนะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับนะครับมักจังโทรมาสอบถามกันครับพี่น้องครับผมนะครับถือว่าควายเอาแบ่งปันพี่น้องให้ให้สู้โต
แม่นจ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับผม <laughs> อาจสิบ่ลื่นแน่มื้อนี้ครับพี่น้องว่าท่านได้แก่เด้อครับ <laughs> เบิ่งเอาครับพี่น้องคันมักตัวใดนะครับจังโทรมาคุยกันได้นะครับคันสะดวกกับเขามาเบิ่งเอาครับพี่น้องมีควายให้เลือกชมอยู่หลายตัวนะครับบางตัวเขาก็ไม่ได้ลงให้
<laughs> จ้ะ
นะครับผมนะครับบางตัวกับพี่น้องมาปิดก้อนก็มีนะครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับผมคลิปใหม่ๆครับควายงามราคาเกษตรกรคือเก่าครับพี่น้องนะครับแม่นี่ก็เปิดไว้ห้าหมื่นสองนะครับสถานะก็คือพร้อมผสมเป็นแม่แยกลูกมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับสูงอยู่ร้อยสามสิบหกบวกลบ
จ้ะ
นะครับตัวแรกยังเป็นสาวทองแรกนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งเอามักตัวใดนะครับเรียกเอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับอาจสิมืดค่ำแน่เด้อครับพี่น้องครับผมนะครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า